ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงกระทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย นี่เป็นข้อความในพระวจนะคำของพระองค์ที่หนุนใจเราในเช้าวันนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความกดดันรอบตัว มีผู้คนมากมายอยู่ล้อมรอบเรา จนเรารู้สึกว่าเราต้องการสันติสุข เราต้องการความสงบ เราต้องการการหยุดพักให้หายเหนื่อยสักหน่อยหนึ่ง แต่เมื่อเราได้ใช้เวลาสักครู่ คิดใคร่ครวญถึงความรักของพระองค์ พระเมตตาของพระเจ้า และมอบภาระของเราไว้กับพระองค์ เราจะพบสันติสุขในพื้นที่ที่เงียบสงบนั้น ซึ่งพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเข้ามาที่นี่ พักสงบในพระองค์ เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิตเราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อยในความรักของพระบิดาขอพระพรได้เทลงมาพระวิญญาณทรงอีกสักครั้งด้วยกันเราเข้ามาพักสงบเราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิตเราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อยในความรักของพระบิดาขอพระพรได้เทลงมาพระวิญญาณทรงทำอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น เติม จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิตวิงวอนกับพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้พระเจ้าเราเข้ามาพักสงบในพระองค์ ฮาเลลูยา เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามา รับ ในพระสิริ ในของ ขอพระองค์ได้เทลงมา พระวิญญาณสวนทางอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ให้เรายืนขึ้นด้วยกันครับ ใจที่กระหายการเยียวยาเข้ามาหาพระองค์ ใจที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักเข้ามาหาพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ใจที่กระหายการเยียวยา มือที่อ่อนล้าไร้กำลัง เราปรารถนาเพียง จะได้หยุดพักในพระองค์ อยากมีชีวิตที่เริ่มใหม่ อยู่ในพระทัยของพระองค์ เรามีแต่หัวใจ ที่อยากจะร้องเป็นบทเพลงพระเยซูพระเยซูข้าทูลร้องขอการรักษา ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารับการเจิมมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส และขอทรงเจิมหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณครั้งการใจที่กระหาย ใจที่กระหายการเยียวยา มือที่อ่อนล้าไร้กำลัง เราปรารถนาเพียงจะได้หยุดพัก จะได้หยุดพักในพระองค์ อยากมีชีวิตที่เริ่ม อยู่ในพระทัยของพระองค์ เรามีแต่หัวใจที่อยากจะร้องเป็นบทเพลงที่อยากจะร้องเป็นบทเพลงพระเยซูพระเยซูข้าทูลร้องขอการรักษา ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารับการเจิมมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็น เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นมารับการเจิมมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์ เข้ามาหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส เพราะไม่มีอะไรจะดีกว่าการเข้ามานมัสการพระองค์ เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรผู้คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระองค์ อยากให้ทุกวันเวลาเป็นคำสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกทุกสิ่ง และอยากให้ทุกทุกอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าเพราะไม่มีอะไร เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรผู้คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรฉันอยากให้ทุกสิ่ง ฉันอยากให้ทุกๆสิ่ง และอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจอีกครั้งด้วยกันฉันอยากให้ทุกสิ่งฉันอยากให้ทุกอย่างสรรเสริญพระองค์ ฉันอยากให้ทุกๆสิ่ง และอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา เราไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรผู้คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสุดท้ายด้วยกันเพราะไม่มีอะไรที่ดีกว่า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปก กว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเคียงคู่คำสรรเสริญและไม่มีภูมิใจที่ทรงเป็นคนนี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ฉันจะอยู่ ฉันจะอยู่จะร้องสุดท้ายด้วยกันฉันจะอยู่ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้ารวมไปถึงชีวิตของเราเช่นกัน เชิญพี่น้องนั่งลง ฮาเลลูยา เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่า การที่เราได้เข้ามานมัสการพระเจ้า ให้ชีวิตของเรา เป็นชีวิตแห่งการนมัสการ เป็นชีวิตแห่งการขอบพระคุณพระเจ้า พระคุณพระเจ้าที่มีให้แก่เราเปล่าๆ อยากให้เป็นโอกาสที่เราลองนึกถึงพระคุณของพระเจ้าขึ้นมาสักสามอย่าง แค่สามอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะมากกว่านั้น แต่แค่สามอย่างนั้น เราลองทบทวนดูว่า สิ่งเหล่านั้น คือพระคุณของพระเจ้า พระคุณที่ เราไม่สมควรจะได้รับ แต่พระองค์ให้แก่เราเปล่าๆ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระเจ้า จะได้อยู่ในข้าพเจ้า อยากให้เป็นอีกหนึ่งเพลงหนึ่งที่เราใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อนึกดูพระพรทั้งหมดที่ข้าเคยมี วันเวลาที่ล่วงเลยไปทุกวินาที ทุกเหตุการณ์ไม่ ว่าเท่าไร ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์ ดวงตะวันฉายแสงกลางวันจนลาลับ ดอกไม้หอมหวนแย้มบานก่อนพลัน ทุกฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณ สิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ แต่วันที่ได้กำเนิดในโลกใบ ชีวิตที่ล้มไปห่างไกลจาก และพระองค์นั้นทรงติดตามข้า ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณ จากโทษทัน จากโทษทันความบาปความผิดที่ข้าต้องเจอ พระองค์ทรงแบกรับไว้ด้วยกางเขนพระองค์ ทรงเรียกข้าร่วมรับศักดิ์ศรีเมื่อเสด็จมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณ สิ่งเป็นโดยพระ พระ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ มาชีวิตของข้าไม่คู่ควรกับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นในพระคุณเรายืนขึ้นด้วยกัน ทุกสิ่ง ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณสุดท้ายด้วยกัน ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้เราตระหนักในความอ่อนแอของเรา เพื่อพระองค์จะยิ่งใหญ่ขึ้นในใจของเรา
พี่น้องที่รักครับพระคุณคืออะไร พระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา ทั้งที่เราเองไม่สมควรได้รับ พระคุณของพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปบนไม้กางเขนเพื่อเราเราคือคนบาปแต่พระองค์ผู้บริสุทธิ์ยอมสิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปเรานั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรได้รับแต่พระองค์ได้ทรงให้กับเราทั้งสิ้นนี้เกิดจากความรักอันอุดมของพระองค์ความรักซึ่งเกินความเข้าใจ และพระคัมภีร์ได้บันทึกกับเราบอกว่าเราได้รับความบริบูรณ์จากพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณซึ่งหมายถึงว่าเราได้รับจากพระเจ้าตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อพระเจ้าจนจนวันนี้เราได้รับพระคุณของพระเจ้ามากมายจนเป็นเหตุให้คนที่เขียนเพลงนี้ได้ได้ กลั่นออกมาจากหัวใจว่าทุกอย่างเป็นโดยพระคุณของพระเจ้า เปาโลเคยกล่าวไว้อย่างเดียวกันในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าในข้อที่สิบไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าและพระคุณทรงทรงประทานให้กับข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพระเขาซะอีก อาจารย์เปาโลรู้ดีว่าการรับพระคุณของพระเจ้านั้นจะต้องตอบสนองไม่ใช่เพียงแต่แค่คำสรรเสริญพระองค์แต่มันต้องออกมาจากชีวิตที่จะมอบให้กับพระเจ้าชีวิตที่จะตอบสนองกับพระคุณของพระเจ้าทำทุกอย่างดีที่สุดเพื่อพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ขอให้เป็นคำอธิษฐานของเราในวันนี้บอกพระเจ้าโอ้พระเจ้าข้าให้ข้าพระองค์ทำทุกอย่างดีที่สุดเพื่อพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระ พระ พระคุณ เป็นพระคุณและเรา ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับ สิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณที่อนันต์จริงๆพระเจ้าข้า มันไม่ใช่เป็นแค่คำว่าพระคุณข้าแต่พระเจ้าแต่เป็นพระคุณที่เกินความเข้าใจ ซึ่งข้าหลายขอให้พระวจนะในวันนี้ได้ท้าทายข้าหลายที่มีชีวิตอยู่เพื่อพระคุณอันอนันต์ของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญนั่งครับ